สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปของเราวันนี้ก็มาในหัวข้อ LoveTips ของชาวธาตุลมนะคะ ในเดือนพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้นะคะ โดยที่ธาตุลมก็ได้แก่มิถุนตุลกุมนะคะ วันที่แบ่งแบบตะวันตกนะ ทุกคนก็เข้าไปดูได้นะคะ ในช่อง description ด้านล่าง เอ่อ LoveTips คืออะไร LoveTips ก็เป็นคำแนะนำดีๆ หรือว่าเป็นสิ่งพิเศษที่ Oracle Cards ทั้งหลายอยากจะแนะนำคนที่อยู่ในความสัมพันธ์นะคะ จะจะคบกันแบบไหนก็ตาม status ใดก็ตามนะคะ ที่มีคู่มีคนอยู่ในความสัมพันธ์อยู่นะ ก็ LoveTips จะเป็นประโยชน์สำหรับ เอ่อ เชื่อว่าจะสร้างพลังบวกแล้วส่งผลให้คู่และความสัมพันธ์เนี่ยมีความสุขที่มั่นคง มีความสุขที่ยืนยาวนะคะ และสามารถที่จะพัฒนาสิ่งนี้ให้มีความสตรองเนาะ แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วเรา LoveTips ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ เพราะว่าครั้งแรกจะเป็นเดือนเมษายนนะ เป็นการทำตอนเปิดช่องใหม่ๆนะคะ สามารถให้ feedback กันได้นะ อยากจะให้ปรับปรุงอะไรบ้างหรือเพิ่มอะไรบ้างนะคะ ขอดู Guardian Angel ก่อน เพราะว่า มีความพิเศษนะคะ มีความพิเศษนิดนึง <laughs> ต้องมีการตัดสินใจเราใช้ หัวใจเราใช้เซนส์ของเราคิดแล้วก็ตัดสินใจสิ่งนั้นนะ เนี่ย Angel ก็บอกว่า ให้เชื่อในความสามารถของคุณเองว่าคุณจะสามารถตัดสินใจได้ถูกต้องและนั่นก็เป็นช้อยหรือเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆนะ ที่ดีเยี่ยมนะคะ แล้วก็ ทีนี้มันก็จะมีสัญญาณว่าคุณก็จะได้ปรับเปลี่ยนหรือไปเจอ สิ่งใหม่อะไรใหม่ๆที่ดีขึ้นนะ
ธาตุลม
สิ่งที่ชาวธาตุลมอาจจะกังวลก็คือเรื่องของการตัดสินใจว่า ว่าเป็นยังไงบ้างนะ อาจจะเป็นเรื่องของความรักหรือว่าเรื่องของ อะไรที่สำคัญสำคัญในชีวิตแต่มันส่งผลต่อความสัมพันธ์นะคะ
มันมี
มีรูปแบบการเปลี่ยนแปลงชีวิตอะไรบางอย่างที่มันมีการปรับเปลี่ยนกระทันหันนะ พอมันมีการปรับเปลี่ยนกระทันหันเนี่ย ทิปที่สำคัญเลยสำหรับชาวธาตุลมเองก็คือว่าต้องมีการ healing มีการเยียวยา มีการ เขาเรียกมีการทำให้ตัวเองสตรองขึ้นนะ ภายในพฤษภาคมนี้นะคะ ก็ แองเจิลแนะนำว่าก็ให้ หมายถึงว่าให้ปรึกษาเพื่อนให้คุยกับคนที่คุณไว้วางใจนะ แล้วก็พยายามที่เอ่อไม่ไม่ไม่อยู่คนเดียวหรือไม่ทำอะไรตามลำพังมากเกินไปที่จะทำให้เราเนี่ยมีพลังลบมากขึ้นก็คือทำยังไงให้คุณมีที่ปรึกษา แล้วก็ให้มีความอดทนมากขึ้นนะในเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตนะคะก็ต้องสร้างพลังมากพอสมควรเลยเอานี้ก็ส่งพลังนะ <laughs> ผู้อ่านก็ขอส่งพลังให้ชาวธาตุลมนะคะที่สำคัญไม่ต้องห่วงเลยเพราะชาวธาตุลมมีจิตใจที่มุ่งมั่นมากนะคะมีการต่อสู้คือ ก็สู้ไม่ถอยอะนะสู้ไม่ถอยถึงแม้ว่าจะเจอเรื่องราวอะไรก็ตามนะในเดือนพฤษภาคมนี้แองเจลบอกถึงเวลาแล้วที่คุณจะลุกขึ้นมาทำอะไร คือเหมือนสร้างแรงฮึดให้ตัวเองเข้ามาอะไรที่เรารู้สึกว่าเรา พลังงานมัน drop ไปนะมันมันเหมือนมันอ่อนแอไปอันนั้นเนี่ยตอนนี้คุณสร้างพลังกลับมาได้แล้วนะคะเพราะอะไรรู้ไหมคนคนนั้นในความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย ว้าว คือเขาอะเป็นแบบเขาเรียกสวรรค์ส่งมา <laughs> อาจจะเป็นเทพบุตรหรือเทพธิดาของคุณเลยอะคือเขาแบบ perfect มากจริงๆก็คือ The World ขึ้นด้วยนะ The World ขึ้นก็คืออาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลกันนะต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนแล้วก็มีความห่างไกลกันแล้วเขาก็เป็นคนที่ มีความสมบูรณ์เพียบพร้อมในชีวิตมากๆเลยนะ และที่สำคัญก็ก็มันเหมือนกับมีอารมณ์ความรู้สึกคือเขาก็รักคุณมากนะแล้วเขาก็ตั้งใจมีการริเริ่มอะไรที่ค่อนข้าง work เลยแหละคือมองมองในภาพรวมเนี่ยเขาเป็นคนที่เหมือนพร้อมและมั่นคงสำหรับคุณดังนั้นภาพสะท้อนส่วนใหญ่ของพลังงานที่เป็น LoveTips เนี่ยของชาวธาตุลมเดือนพฤษภาคมกลายเป็นว่า inner ตัวเองล้วนๆเลย <laughs> คือแฟนดีมากนะคะคือคนในความสัมพันธ์แล้วกัน คนในความสัมพันธ์เนี่ยมีความสุข แล้วก็พร้อมที่จะให้ความรักกับคุณเนี่ย ดีมากๆเลยให้การ support อะไรหลายอย่างเนาะล้วนเมื่อไหร่ก็ตามที่เราดึงพลังบวก กลับมาเป็นตัวเราให้ได้มากที่สุดคุณจะดึงคนคนนี้เข้ามาและความสัมพันธ์นี้จะยั่งยืนแล้วก็มั่นคงมากๆเลยนะคะเพราะว่าเขาว่าพร้อมมากๆเลยอะเนาะปฏิบัติการ <laughs> เคลียร์พลังลบด่วนนะคะเพื่อเพื่อความสุขที่ยั่งยืนของเรานะชาวธาตุลมนะมิถุนตุลกุมนะคะ อ่ะทีนี้ผู้อ่านก็เปิด Romance Angels ขึ้นมา very soon เลย <laughs> คือขึ้นมาอันแรก very soon ก็หมายถึงว่าจริงๆเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณกำลังต้องมีการตัดสินใจหรืออะไรก็ตามในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยคล้ายๆมันจะมาในเร็วๆนี้นะแล้วการที่มันจะ very soon ได้เนี่ย เขาเรียกสามพลังงานเลยนะสามก้อนพลังงาน ที่ติดสุดๆ <laughs> ขอแซวว่าติดสุดๆคนนี้ คือชาวธาตุลมเนี่ยดูแล้วติดสุดจริงๆ การที่เราจะเอาพลังลบออกแล้วทำให้ความรักมันมันมัน work ในความสัมพันธ์นะ คือหนึ่งมีการบอกเลยว่าให้เราเนี่ยปลดปล่อยอดีต release แล้วก็ heal อดีต release ปลดปล่อยแล้วก็เยียวยาอดีตซะ ให้คุณเนี่ยเข้ามาให้ความสำคัญกับความรักในปัจจุบันของคุณ คนที่ perfect คนเนี้ยนะ คนที่ perfect คนนี้ไม่ว่าเขาจะเป็นคนเก่ากลับเข้ามาหรือคนใหม่เลยนะ เจอคนใหม่เลย แน่นอนในเมื่อมันอยู่ในความสัมพันธ์แล้วเนี่ย ให้ความรักกับคนที่อยู่กับคุณในปัจจุบันนะ ให้คุณดูว่าใครที่ที่อยู่กับคุณในปัจจุบันแล้วเขาพร้อม พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นั้นกับคุณนะ โอเคนะคะ มันขึ้น forgive and learnings forgive ที่สำคัญที่สุดคือการให้อภัยตัวเองนะคะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะขึ้นตัวนี้ขึ้นมาเลย love yourself first เห็นคุณค่าของตัวเอง เคารพตัวเองเนี่ย สิ่งนี้จะทำให้คุณเนี่ยยิ่งมีพลังดึงดูดมากมาย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะการที่เป็นตัวคุณเองอ่ะ เป็นเสน่ห์ที่สุดแล้ว ชาวธาตุลมนะ การที่คุณกลับมาเป็นตัวคุณเอง อะไรก็ตามที่คุณเจอแล้วทำให้เหมือนกับชีวิตมันยุ่งเหยิง หรือว่าอาจจะไปไม่สามารถกลับมาที่ on track ของตัวเองได้เนี่ย ตอนนี้คือพฤษภาคมมีสัญญาณว่ากลับมาสร้างพลังบวกเถอะ เพราะคนรักของคุณทุกอย่างรออยู่แล้วมัน very soon มากๆเลยนะ อะไรคืออะไรเร็วๆนี้มากๆเลยสำหรับความสัมพันธ์ของคุณ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทิปส์ครั้งนี้สำคัญมากๆ คือคุณต้องปรับ inner ของคุณเนี่ยให้ work ที่สุดเนาะ ให้มีพลังบวกมากเลย เพื่อที่จะเป็นตัวคุณเองที่สดใส แล้วคุณสามารถดึงดูดความรักเข้ามาได้ด้วยนะคะ นั้น love yourself first เนี่ย ตัวคุณสดใส ตัวคุณมีความสุข ตัวคุณสงบเมื่อได้อยู่กับความรักนั้น แล้วเป็นตัวเราเอง คุณต้องเริ่มมองว่าอะไรที่คุณยึดอยู่ แล้วพอยึดแล้วคุณกำมันไว้ทำไม ไอ้สิ่งเหล่านั้นน่ะ ที่มันทำให้ชีวิตคุณมันลงไปอะ เรา เราไม่จำเป็นที่จะต้องถือสิ่งนั้นไว้อีกแล้วนะคะ ปล่อยไปเถอะ ปล่อยไป เพราะมันได้จบสิ้นไปเรียบร้อยแล้วนะ มันได้เคลียร์ตัวมันเองแล้ว ปัจจุบันกับอนาคตเท่านั้นที่จะทำให้ความรักของคุณเนี่ยมั่นคง ความรักมันเป็นอะไรที่ เรายิ่งให้เรายิ่งได้นะ แล้วยิ่งเพิ่มปริมาณ พลังบวกไม่มีวันหมดนะคะ พลังบวกจะขยาย จะขยายให้เป็นก้อนพลังงานใหญ่เสมอนะ แล้วถ้าคุณสามารถที่จะให้ความสัมพันธ์ได้อย่างต่อเนื่องเนี่ย แสดงว่าชาวธาตุลมนะ ชาวธาตุลมสำคัญมาก ต้องปรับ inner ตัวเองดีๆเลย เอ่อ เรียนรู้ความรักในปัจจุบันแล้วให้ทำความรู้จัก กับคนรักในปัจจุบันของคุณด้วยนะ นะคะ แล้วก็มันจะเกิดการสร้างพันธะขึ้นมา พันธะหัวใจนะ ขึ้นมาในความรักได้นะ ปาฏิหาริย์ธรรมชาติบอกว่าอยากให้คุณไปนั่งสมาธิก่อน <laughs> คืออยากให้ชาวธาตุลมอ่ะไปปรับ inner ภายใน Vision Quest คือเหมือนกับเราอยู่กลางทะเลทรายแล้วเรามีน้ำอาจจะขวดหนึ่งแกลลอนหนึ่งแล้วเราต้องเดินข้ามผ่านทะเลทรายนะตอนนั้นเราอยู่คนเดียว การมีชีวิตอยู่แล้วก็ มันเหมือนกับ สรุปแล้วคือชีวิตเราต้องการอะไร เราต้องการน้ำหรือเราต้องการขวดที่สวยงาม คือเราต้องการอะไรในชีวิต การเรียนรู้ค่อนข้างที่จะลึกซึ้งมากๆเลยนะคะ อยากให้คุณเหมือนกับ ไปใช้เวลาส่วนตัวนิดหนึ่ง เช่นอาจจะนั่งสมาธิ หรือไปคิดอะไรคนเดียวไป ไปละล้าของคุณน่ะ ไปอยู่กับธรรมชาติหรืออะไรก็ตามนะ แล้วก็คิดถึงเรื่องราวของตัวเอง คิดถึงว่าเราต้องการอะไรในชีวิตในความสัมพันธ์นะ เรียนรู้ว่าคุณจะทำยังไงต่อไป เพราะ สัญญาณออกมาแล้วว่าให้เชื่อในความสามารถของตนเอง ว่าคุณตัดสินใจได้อย่างถูกต้องแล้ว และดีเยี่ยมมากๆด้วยนะ excellent เพราะว่า มันจะเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงกระทันหัน และฉับไวมากๆ ถ้าสติ สติต้องมี สติมาปัญญาเกิดนะ <laughs> สติต้องมาปัญญาเกิด การ การที่เราจะ reaction ตอบกลับอะไรต้องรวดเร็วว่องไว แต่สิ่งนั้นที่รวดเร็วว่องไวเนี่ย ขอให้รวดเร็วว่องไวแบบมีสติ นี่คือสิ่งที่ธรรมชาติเตือนไว้นะ เพราะมันขึ้นมาพร้อมกับ Vision Quest ว้าว ช่วงนี้แหละ มันเป็นช่วงการเตรียม inner ของเรา เพื่อเหตุการณ์อะไรบางอย่างมันจะเกิดขึ้นและพลิกผัน พลิกผันรูปแบบของชีวิตเลยก็ได้ หรือพลิกผันอะไรบางอย่างที่คุณไม่ได้คาดคิดมาก่อน เราอาจจะไม่สามารถควบคุมได้ แต่ ขอให้ ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ มันสวยงามตามธรรมชาติของมันอยู่แล้ว เพราะสิ่งนี้คืออะไร มันคือปาฏิหาริย์ของชีวิตคุณนั่นเอง ปาฏิหาริย์ของชีวิตคือสิ่งนี้มันต้องเกิดเพื่อเพื่อทำให้มันเกิดการปรับเปลี่ยนขึ้นชีวิตในความสัมพันธ์ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะ มันจะต้องมีอะไรบางอย่างท้าทายเราเพื่อให้มันมีการเปลี่ยนแปลง ต่อไปผู้อ่านก็ถาม The Eyes of Universe ให้นะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับความรัก แรงสั่นสะเทือนของคุณนะ มันดังกว่าคำพูด มันหมายความว่าอะไร มันหมายความว่าพลัง พลังคือคลื่นความถี่ของพลังใช่ไหม คลื่นความถี่พลังบวกอ่ะ มันสำคัญกว่าความคำพูดใดๆนั้นบางครั้งในความเงียบคุณก็จะรับรู้ถึงพลังนั้นได้ อะไรแบบนี้ ว้าว <laughs> ต้องเข้าสู่โหมด ต้องเข้าสู่โหมดปรับ inner นะคะ และที่สำคัญก็คือว่า เอ่อ เมื่อไหร่ เมื่อคุณรู้ตัวว่าครั้งไหนก็ตามที่คุณเริ่มรู้สึกกลัว ให้รู้สึกตัว นั่นหมายถึงคุณต้องมีสติ คุณต้องมีสมาธิ เมื่อคุณรู้แล้วว่าณ ขณะนี้เรากลัว ขอให้ปรับเปลี่ยน ความกลัวนั้นเป็นความรักทันที คืออะไร ความรู้สึกเราเนี่ย เวลาเรารู้สึกว่าเรากลัวการสูญเสียความรัก เรากลัวการขาดความรัก หรือเรากลัวว่ามันจะไม่ work อะไรเงี้ย มันคือความกลัว แต่ Universe บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตาม คุณพลิกกลับมาเป็นความรัก เพราะความรักคือการให้ คุณอยากให้เขาเป็นยังไง คุณรู้สึกกับเขายังไง คุณแสดงออกยังไง คุณได้ให้ความรักคุณเต็มที่ นั่นแหละ มันจะขจัดความกลัวทุกอย่างออกไป เชื่อมั่นในความรักนะคะ เพราะคนคนนี้ของคุณพร้อมอยู่แล้ว แล้วใบสุดท้ายของ The Eyes work มาก เขาบอกว่า โหเน้นเรื่องของการปรับ inner เลย Embrace my peace หมายถึงว่า กอดความสงบสุขในหัวใจของคุณเนี่ย คุณจะรับรู้ได้ว่าณตอนนั้นเนี่ย มันจะเป็นสัญญาณที่คุณจะเรียนรู้ว่า เฮ้ย ความรักมันเป็นยังไง คือคุณจะต้องสงบ อยู่ในสภาวะที่คุณสามารถสงบจิตใจจากเรื่องราวต่างๆมากมายก่อน แล้วคุณจะเข้าใจ คุณจะตอบคำถามทุกอย่างที่คุณอยากรู้ได้เมื่อชาวธาตุลมได้ปรับ inner ภายใน ทุกคำตอบจะปรากฏขึ้นมา ผู้อ่านก็ขอส่งพลังบวกนะคะ LoveTips ให้ชาวธาตุลมในความสัมพันธ์แค่นี้นะ ก็ขอให้ชาวธาตุลมเนี่ยปรับ inner สมดุลภายในตัวเองนะ สร้างพลังบวกเยอะๆนะคะ ขอให้รักษาสุขภาพด้วยนะคะ แล้วยังไงเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ